และนี่คือสัตว์เลี้ยงนะผมที่อยู่ใน Safari Shop ทั้งหมดเลยนะทุกคนจะมีตัวอะไรบ้างนะผมเรามาดูกันเลยนะทุกคนนะ ตัวแรกเลยผมก็คือน้องกิ้งก่าตัวนี้เลยครับนี่แหละทุกคนความสามารถของน้องกิ้งก่าตัวนี้เลยนะครับเพื่อที่อยู่ใน type safari นะผมที่อยู่รอบๆของน้องนะครับมีโอกาส ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับที่ทำให้ผลไม้ safari นะครับผมติดสถานะนั่นเองครับผมตัวต่อมาคือน้องไฮยีน่าครับความสามารถของน้องไฮยีน่านะผมน้องจะให้ เอ็กซ์ พี นะผมให้กับสัตว์เลี้ยงที่เป็นไฮยีน่านะครับประมาณ สี่ เอ็กซ์ พี นะผมต่อวินาทีนะครับให้กับไฮยีน่าทุกตัวในส่วนของเรานะครับแต่มีข้อแม้ครับผมก็คือในส่วนของเรานะผมต้องมีสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะผมที่ไม่ใช่ไฮยีน่าครับผมสักหนึ่งตัวนะผมเพื่อให้น้องเนี่ยทำงานได้นั่นเองครับตัวต่อมาก็คือตัว buffalo ครับผมหรือว่าน้องควายตัวนี้เลยฮะทุกคนโดยความสามารถของน้องเลยนะผมมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะผมที่จะมีการดูผลไม้นั่นเองครับทุกคนทุกผลไม้เลยนะครับคล้ายๆมดเลยนะทุกคน แล้วก็มีโอกาสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะผมถ้าเกิดว่าเป็น safari นะผมในการ dupe นะครับผมรวมเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับทุกคน ตัวต่อมาคือน้องฮิปโปครับผมนี่ครับน้องหมูเด้งหมูเด้งเลยครับทุกคนด้วยความสามารถของน้องเลยนะครับทุกๆสามนาทีนะครับผมน้องจะไปกินผลไม้เมลอนนั่นเองครับผมและน้องก็จะกินผลไม้เมลอนนะผมจะได้มูลค่าเมลอนนะครับคูณสองนั่นเองครับทุกคนและมีโอกาส สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะผมที่เราเนี่ยจะได้รับเมลอนคืนนั่นเองครับทุกคนหรือว่าเมล็ดแตงโมนั่นแหละทุกคนอีกความสามารถหนึ่งเลยครับผมก็คือทุกๆสิบเจ็ดนาทีนะครับน้องจะทำให้ผลไม้ใกล้เคียงนะผมติดสถานะมูนซูนนั่นเองครับทุกคนเป็นสถานะสถานะหนึ่งของฮิปโปนั่นเองครับทุกคนก่อนที่จะไปชมตัวต่อไปนะผมใครที่กำลังหาไก่ตันหรือว่าสัตว์เลี้ยงโหดผมแนะนำนี่แล้วครับผมมองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับตัวต่อมาเลยผมคือน้อง Crocodile ครับด้วยความสามารถของน้องเลยนะผมทุกๆยี่สิบนาทีนะผมน้องจะ random ฟาดหางนะผมการสุ่มฟาดหางใส่พืชหรือจะเป็นการฟาดหางใส่สัตว์เลี้ยงนะครับฟาดหางใส่พืชพืชนะผมจะเร่งการเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะสี่สิบห้าวินาทีถ้าเกิดฟาดหางใส่สัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงจะได้รับ เอ็กซ์ พี นะผมสามสิบห้า เอ็กซ์ พี ต่อวินาทีนะครับผมระยะเวลาในการฟาดหางประมาณสามสิบวินาทีนะครับก็คูณกันไปเลยนะทุกคนตัวต่อมาตัวสุดท้ายเลยนะผมก็คือน้องไลออนตัวนี้เลยครับโดยความสามารถของไลออนตัวนี้นะครับผมทุกๆสิบสามนาทีนะผมน้องจะคำรามนะผมใส่สัตว์เลี้ยงในส่วนของเรานั่นเองครับทุกคนให้สัตว์เลี้ยงทุกตัวนะผมเคลื่อนที่ไปหาสิงโตนะครับผมแล้วก็รวมตัวกันนะผมเพื่อเอา cooldown ทุกตัวนะผมรวมกันนะครับให้ได้สี่ร้อยกว่า cooldown นะครับผมก็คือรวมกันนะผมแล้วก็แบ่งกันนะผมให้กับสัตว์เลี้ยงทุกตัวให้เท่าๆกันนะผมสูงสุดหกสิบวินาทีนะครับทุกคนต่อสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับน่าจะเป็นการที่ทำให้สัตว์เลี้ยงทุกตัวนะผมลด cooldown นั่นแหละแต่ก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงนะผมแสดง skill ให้พร้อมกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะประมาณนั้นนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งเลยครับผมก็คือทุกๆยี่สิบนาทีนะผมน้องจะคำรามและทำให้ผลไม้นะผมกลายพันธุ์นะผมตามจำนวนสัตว์เลี้ยงนะผมที่เป็น safari ที่อยู่ในส่วนของเราด้วยนะทุกคนโดยการกลายพันธุ์เนี่ยเป็นการกลายพันธุ์แบบ safari นะครับผมแบบสุ่มนะทุกคนจะเป็น mirage ก็ได้หรือว่าเป็น rush ก็ได้นะครับขึ้นอยู่ว่าจะมีสัตว์เลี้ยงนะผมที่เป็น safari นะผมอยู่ในส่วนของเรากี่ตัวนั่นเองนะทุกคนรวมๆก็มีประมาณนี้ครับผม